จะจำไม่เคยลืมเลือน จะเตือนตัวเองเอาไว้ สี่เหลี่ยมพื้นผ้านั่นไง จะจำเอาไว้ว่ากว้างคูณยาว ถัดมาเอาฐานคูณสูง ขนมเปียกปูนหรือด้านขนาน เอาไปใช้ได้เลยได้ทั้งสองอย่าง จัตุรัสก็ด้านคูณด้าน ท่องไว้การหาพื้นที่ไง หาพื้นที่ไง สี่เหลี่ยมข้างหมูน่าสน ฝึกฝนจนจำได้ดี เศษ1ส่วน2คูณสูงยังไม่เสร็จดี ผลบวกดันขนานด้วย4จบวิธีหาพื้นที่เอ่ยหาพื้นที่เอ่ยท่องจำสูตรหาพื้นที่ท่องให้ดีโชคดีกันเอ่ย